แฟนบอลหลายคน สงสัยว่าไฮไลท์ของ bg sport ทำไมตัดเร็วจัง เราอยู่กับ ไอเน็ตหรือน้องเน็ตของผม เน็ต แนะแนะนำตัวเองหน่อย
เดี๋ยวลงไม่ทัน
เน็ตนะครับเป็น มือตัดต่อของบีจี
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไม่ทัน
นะฮะ มีตัดต่อทุกไฮไลท์เลย นะครับนี่ บอลหมดครึ่งแรกนี่มันตัดแล้วนะฮะ หลังเกมใช้เวลากี่นาที อัปโหลดเสร็จ
สิบ
สิบนาที มีเร็วกว่านี้ไหม
นี่
กี่นาที
ห้า
ห้า บอกวิธีหน่อยทำทำยังไง
แต่ถ้า
อะไรนะ
แต่ถ้ายังมาถามในครึ่งชั่วโมง
บอกหน่อยสิเร็วๆ
ตัดก่อน
บอกหน่อยเคล็ดลับเคล็ดลับทำไง คือดูจังหวะ ดูเสร็จก็ตัดตัดตัดเลย อันไหนอันไหนสำคัญก็ คัดไว้
ถูกต้อง
ครึ่งแรกเสร็จก็รวมครึ่งหลังเสร็จรวม
ถูกต้อง
แล้วก็อัปโหลดเลย
ครับเลยครับเลย
แล้วทำไมไม่พูด
ฟัง
นี่ครับนี่เคล็ดลับความเร็วของไฮไลท์ bg sport นะครับอย่าลืม กดติดตามกดไลค์แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกกันด้วยนะครับห้าสิบบาทเท่านั้นครับ